สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำถั่วเขียวเข้าสู่ช่องเบบี้ด้วยแห่ก็เราจะมาปลูกถั่วงอกถั่วเขียวกัน เรียกว่าอะไรถั่วเขียว
Green bean ถั่วเขียว Tissue paper. Water น้ำเปล่า Small basket
ตะกร้าเล็กๆ โอเคเรามาตัดกันเลยค่ะ
Leave green beans in the water for two hours.
แช่น้ำให้สองชั่วโมงนะคะ วิว บางตัวมันลอยแล้วอ่ะ มีตัวมันลอยนะคะ ก็ตัวตรงนี้นะ ให้ตัวมันออกมานิดนึงนะคะ ต้องคนมันด้วยไหมอ่ะ ตอนนี้ยายเล่นกันยังไง ขอดูหน่อย เราเอาถั่วไปต้มใส่น้ำตาลกินได้ด้วยนะคะ ขออีกอันนึงฉันจะปลูกอีก ฉันจะปลูกอีกฉันจะปลูกอีก ดูตรงนี้สิ ดูตรงนี้สิเอ๊ะ อันนี้ได้ยัง ทำไมอ่ะ ยังไม่ครบสองชั่วโมงเลยเหรอ
Two hours later.
แล้วก็ เราต้องแช่ไปสองชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว สองชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็เรามามาเรียนทิชชู่กันดีกว่า ระหว่างนั้นรอถั่วถั่วเขียวแช่ก็ไปเอ็กซ์ไซส์ก่อนก็ได้นะคะ แมวน้อยตอนนี้คือจูเนียร์ค่ะ เขาเป็นแมวที่โตแล้วแต่แล้วก็เขาชอบมานอนกับหนู Baby tell me how did you get so cold and I took to my bone This is a no bone I will stop and stare while you're so cold.
Put the tissue paper into the basket.
แค่นี้พอไหมคะ น้ำเหรอ ต้องใส่น้ำด้วยนะคะ แล้วก็ตักถั่วเขียวมาเลยนะคะ
Put the green beans on the tissue paper.
How did you get so cold? เราต้องเกลี่ยให้เสมอเสมออย่าให้ทับกันเดี๋ยวไม่มันไม่ ปลูกนะคะ แต่คนแต่คนเกลี่ยเปียกนะ นี่คือขั้นตอนเกลี่ย แม่บอกว่าพอแล้วนะคะ แล้วก็เราแช่ไปเยอะเกินไปเพราะว่าหนูบอกเว้ยแน่ตัวนี้ของนะกินได้ไหมทำไมอ่ะ ไม่ ไปล้างมือ
Two days later.
ดูกันเถอะวันวันนี้คือวันนั้นคือ Tuesday มันก็เริ่มโตแล้วนะคะ ประมาณ แล้วก็มีชั้นที่สองด้วยนะคะนี่ไง แต่พวกนี้ยังไม่โต เพราะว่ามันไม่โดนน้ำ กระจายกระจายมันหน่อย เดี๋ยว ให้ดูตัวนี้นะคะ วิกินมันดีกว่า เหมือน เหมือนผักสลัดอะ อร่อยค่ะ เราหยิบเฉพาะรากมันนะ แล้วก็ดูตรงนี้สิ น้องๆดูกันสิว่า อันไหนอุ๊ย อยู่ดีๆมันก็ป๊อปออกมาแบบนี้อ่ะกินได้ยังอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ มันอีอีแย่แย่ แล้วก็มันขมขมอ่ะ ไม่เกี้ยงมันยาว อันนี้มันเริ่มยาวขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ยัง โอ้โหดูนี่สิ มันวางไว้กันดูซิว่าของใครสูงกว่าตัวนี้สูงกว่า ที่ไม่ใช่ขวดยากันยุงนะคะแต่เราล้างแล้วนะคะเอามาใช้ฉีดพวกพวกเม็ดถั่วมันไม่ใช่ยากันยุงแล้วก็ไปใส่น้ำก๊อกแล้วนะคะ มาฉีดกันเถอะ เอ๊ะ พวกนี้สิ ปอกเปลือกมันดีกว่า แล้วก็ปอกเปลือกมันแล้วก็ฉีดน้ำให้มัน แล้วก็เราวางชั้นๆแบบนี้เหมือน ชั้นหนึ่งชั้นสองนี่คือชั้นสองนะครับ เอ๊บเอ๊บ บ๊ายบายเดี๋ยวเราค่อยมาดูพรุ่งนี้นะคะอุ้ย
Four days later.
เดี๋ยวเราไปดู วันนี้กันเถอะนะคะ มาดูกัน มันเริ่มโตแล้วอุ้ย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  มันก็จะโตประมาณนี้นะคะโอ้ ดูราก โอ้ดูสิคะ รากของมันมันจะชี้ออกมาตัวที่โตนะคะ แล้วก็ เรามาดูตัวนี้กันท่าดา ตัวนี้โตกันเยอะเลยนะ เพื่อนๆคิดว่าไหมนะคะ โอ้โหโอ้โหไม่ใช่โอ้โห โอ้โหว้าว ชิมมันเหรอ อ๋อ อืมอืม เออเออไม่นะคะเราไม่อยากให้มันพัง ชิมอันนี้แล้วกัน บอกแล้วไงเพื่อนๆ แบบขมๆอ่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปเล่นกับแมวหนูก่อนนะคะ ชื่อจัมโบ้กับน้ำตาลหนูรักจัมโบ้ที่สุดเพราะว่าเขาตัวอ้วนๆ
Five days later.
ไปดูถั่วงอก อันนี้หนูเล่นถั่วงอกหนูอยู่นะ ยังมากเลยค่ะทุกคนอันนี้หนูเด็ดสองอันนะ ไม่ อันนึงหนูเด็ดแล้วก็นี้น้ำตาลกิน แต่แมวชอบกินมากเลยนะพวกนี้ แมวช่วย challenge นี้สำเร็จไหมคะ คอมเมนต์ข้างล่างเลย ถ้าไม่มีคอมเมนต์ก็บอกนะ โอเค สำเร็จเลยค่ะ แค่นี้ก็โตแล้วอ่ะ มาพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ